สวัสดีครับ ผมนายเอกพันธ์แซ่อึ้ง ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ชั้นปวสชั้นปีที่1แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนันท์ตรงรัก ตอนนี้กำลังเรียนอยู่ระดับชั้น ปวช 1 สาขาวิชาช่างไฟฟ้ากำลังค่ะ ค่ะ เมื่อเรียนจบจากสาขาวิชาช่างไฟฟ้าไปแล้ว สามารถนำไปประกอบอาชีพได้หลายอาชีพเลยค่ะ เช่น 1. การเป็นช่างระดับปฏิบัติการของการไฟฟ้านครหลวง การไฟฟ้าภูมิภาค และการไฟฟ้าฝ่ายผลิต หรือช่างในโรงงานอุตสาหกรรมและทุกๆหน่วยงานค่ะ เนื่องจากทุกหน่วยงานจะมีตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับช่างไฟฟ้าค่ะ 2. เป็นผู้ประกอบการเกี่ยวกับการติดตั้งเครื่องปรับอากาศ การติดตั้งระบบไฟฟ้า และการผลิตหรือซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ค่ะ
และ 3. ในกรณีที่อยากเรียนต่อ สามารถนำไปศึกษาต่อทางด้านวิศวกรรมไฟฟ้า ครุศาสตร์ไฟฟ้า ในมหาวิทยาลัยชั้นนำ เช่น มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้า มหาวิทยาลัยราชมงคล และทุกมหาวิทยาลัยที่เปิดสอนในสาขาไฟฟ้าครับ
แผนกวิชาช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม เปิดสอนใน 3 ระดับ ระดับ ปวช ปวส และปริญญาตรีสายปฏิบัติการ เปิดกว้างทุกการเรียนรู้ ครอบคลุมทั้งทางด้านเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ทันสมัย เพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพของสังคมไทย 1. ระดับ ปวช รับผู้สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่ามัธยมศึกษาปีที่ 3 หรือเทียบเท่า 2. ระดับ ปวส รับผู้สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่า ปวช หรือเทียบเท่า 3. ระดับปริญญาตรี รับผู้สำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่า ปวส สาขาไฟฟ้า ที่แผนกวิชาช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคนครปฐม มุ่งเน้นการเรียนและปฏิบัติจริง เพื่อให้นักเรียนเกิดทักษะและมีประสบการณ์ตรงจากสถานการณ์จริง ทั้งในและนอกสถานศึกษา พร้อมเปิดโอกาสให้ฝึกประสบการณ์ ในสถานประกอบการเพื่อให้พร้อมสู่ชีวิตของการทำงาน เปิดพื้นที่ให้ค้นคว้าพัฒนาตนเอง และสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างเต็มที่ ให้อิสระทางความคิดเพื่อให้กล้าคิด กล้าทำ กล้าสร้างสรรค์นวัตกรรมสิ่งใหม่ และพร้อมสร้างโอกาสทางการศึกษาและคุณภาพชีวิตอย่างเท่าเทียม เรียนช่างไฟไม่ตกงาน
แล้วมาเรียนด้วยกันเยอะๆนะครับ